ใช้คำว่าหลอนหลอนตั้งแต่ซีนแรกตั้งแต่ผมอ่านครั้งแรกเลยนะขนลุกเลยใช่แบบหืม ตั้งแต่เปิดเรื่องเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันหลอนมันหลอน มันไม่ได้เป็นน่ากลัวแบบ ป้งปังป้งปังกับเสียงจังหวะอะไรให้มันน่ากลัวแบบ jump scare อะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆหลอนมันเพิ่มความหลอนของมันในเรื่องของในตัวเนื้อเรื่องของมัน เป็นตัวแทนของทางช่อง3นะครับที่ เอาขนมไหว้พระจันทร์มาฝากพี่ๆทุกคนนะครับทางมติชนนะครับว่า เนื่องในเทศกาลช่วงนี้มันเป็นช่วงไหว้พระจันทร์นะครับครับผม
จารย์ เป็นไงบ้างกับการที่ได้เดินสายมาพบปะสื่อๆหลายหลายที่อะไรอย่างเงี้ย
โหตื่นเต้นนะจริงๆผมตื่นเต้นกับการที่สัมภาษณ์หลายๆที่มาตลอดทางวันนี้เลยก็แบบ ตื่นเต้นมากครับ
นอกจากว่ามามอบความสุขในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วมันมีผลงานของจูเนียร์ด้วยเป็นภาพยนตร์
ครับ นอกจากมอบความสุขผมก็มามอบหนังครับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดครับผม
ที่มาที่ไปโปรเจกต์นี้เป็นยังไงครับธี่หยดสำหรับจูเนียร์
ธี่หยดเนี่ย คือถ้าเป็นแฟนๆคอผีคอหนังผีอยู่แล้วอ่ะจะรับรู้อยู่แล้วว่าเนี่ย มันเป็นเรื่องเล่าในตำนานนะที่ ในพันทิปที่มันโด่งดังมากๆในช่วงหนึ่งเลยซึ่งตัวผมเองอ่ะไม่ได้รับรู้เพราะว่าผมไม่ได้ตามเรื่องผีอะไรอยู่แล้วฮะ แล้วก็ จนได้มาทำเป็นหนัง ใช่มัน
ตอนทางช่องติดต่อไปเรา ดูบทแล้วเป็นไงฮะสำหรับเรื่องนี้
โหของผมมันจะเป็นบทที่ต้องคุยกับ พี่ชายส่วนใหญ่เหมือนทะเลาะกับพี่ชายซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยเราก็ มันก็ใกล้เคียงกับเรานะ น่าสนใจนะเป็นหนังผีด้วยเรื่องแรกเป็นพี่แบร์ด้วยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำงานกับคนเก่งๆทั้ง นอกจากพี่แบร์ก็ยังมีผู้กำกับพี่คุยอะไรเงี้ยเราก็ ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมานานว่าแล้วว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากอะไรเงี้ยครับก็อยากลองทำงานด้วย
ในเรื่องจูเนียร์รับบทเป็นอะไรสำหรับเรื่องธี่หยด
รับบทเป็นยศครับเป็นน้องชายคนที่สองของบ้าน คือบ้านหลังเนี้ย มันจะมีลูก5คนเอ้ยมีลูก6คนมียักษ์ยศยอดหยาดแย้มยี่ซึ่งผมเป็นคนที่สอง น้องของพี่ยักษ์อีกทีหนึ่งนะครับคนที่สอง ซึ่ง ด้วยความที่ว่าพี่ยักษ์เนี่ย เขาทิ้งบ้านไป เป็นทหาร ตัวเราเองจากน้องคนที่สองที่อาจจะต้องช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเหมือนต้องเป็นพี่ใหญ่แทนต้องมาแบกรับ เหมือนเป็นตัวแบกของบ้านแทนมาแบกรับความรับผิดชอบของบ้านแทนทำไร่ทำนาแทนพี่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า จากที่เรารักเขามากๆเรามองเขาเป็นไอดอลกลายเป็นว่าเรา เรารู้สึกว่าเขาโยนภาระมาให้เราอะ เราก็รู้สึกเริ่มไม่ชอบเขาเริ่มโกรธเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายมาเป็นในเรื่องว่าเรา นิดนึงกับเขานิดนึงนะเรางอนเราโกรธเขาครับผม
ตัวละครในเรื่องเนี่ย
อือฮึ
บทบาทมันเป็นยังไงครับหมายถึงว่า ตัวละครเรื่องเนี้ยสวมบทเป็นตัวละครเรื่อง
ตัวละครเนี่ยจะมีความคือตัวผมมันจะแตกต่างกับตัวผมนิดนึงคือตัวผมเองเนี่ย
อ่า
จะเป็นคนที่ไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เราจะเป็นคนเฮฮากวนๆประสาทอะไรเงี้ยแต่ว่าต
ตัวั
วยศอ่ะจะเป็นคนที่ ต้องมาแบกรับความรับผิดชอบ
จริงจังในชีวิต
จริงจังในชีวิตในบ้าน แต่เราก็ยังรักครอบครัวอยู่นะเราไม่ได้โกรธครอบครัวเลย พี่ชายเราก็ไม่ได้เกลียด แต่เราจะแค่ ไม่อยากคุยด้วยอ่ะรู้สึกเราโกรธเขาอ่ะแต่เราก็ไปทางงอนก็ไปทางโกรธอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ระหว่างโกรธกับงอน มันไม่ถึงขนาดที่โกรธไปเลยจนเกลียดหรือว่างอนจนแบบ งอนจนเป็นเด็กไปเลยอะไรเงี้ย
นั่นแสดงว่าบทบาทนี้มันก็ challenge ความกันในฐานะนักแสดงก็ challenge ตัวเองพอสมควรเพราะมันต่างจากบทตัวจริงๆของจูเนียร์
challenge ครับ ใช่ใช่มัน challenge ในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าผมก็ ยกบางเสี้ยวหนึ่งในชีวิตจริงเรามาใช้ได้อะไรเงี้ยเช่นเราก็มีพี่ชายเราก็มีทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็มีจุดเนี้ยที่เราก็หยิบมาใช้ได้บ้าง
มา relate กับชีวิตตัวเองพอได้บ้าง
ใช่นิดนึงเราก็ต้องหยิบมาใช้บ้างครับ ซึ่งความยากจริงๆผมว่ามันอยู่ตรงเนี้ยแหละระหว่างไม่โกรธไปเลยจนเกลียดแล้วก็ไม่งอนจนเป็นเด็ก
เออ
มันจะอยู่ความที่ตรงกลาง มันตรงกลางอะคือมันยากมันหาจุดตรงกลางจูนกันตรงกลางยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้เวลานานไหมว่าจะหาตัวละครตัวนี้เจอ
นิดนึงเลยครับ ก็อ่านบททบทวนบทเอง หรือพอไม่ได้จริงๆหน้าเซตจริงๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เราไม่รู้เราจะเล่นน้อยเกินไปหรือเปล่าหรือว่าโกรธมากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ถามพี่แบร์ถามผู้กำกับอะไรเงี้ยครับก็ขอคำแนะนำไป
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีเนาะ
ใช่ครับ
ความน่ากลัวเป็นขนาดไหนธี่หยด
ใช้คำว่าหลอน หลอนตั้งแต่ซีนแรกตั้งแต่ผมอ่านครั้งแรกเลยนะ ขนลุกเลย
เออ
ใช่แบบหืม ตั้งแต่เปิดเรื่องเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันหลอนมันหลอนมันไม่ได้เป็นน่ากลัวแบบ ป้งปังป้งปังกับเสียงจังหวะอะไรให้มันน่ากลัวแบบ jump scare อะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆหลอนมันเพิ่มความหลอนของมันในเรื่องของในตัวเนื้อเรื่องของมัน ในตัว ถ้าคนเคยอ่านเรื่องธี่หยดมาอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่า มันจะมีเสียงเสียงหนึ่งนะที่เสียงคำว่าธี่หยด มันเป็นแกนสำคัญเลยนะไอเสียงตรงเนี้ยมันเสียงมันเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย ซึ่ง ต้องรอดูในหนังจริงๆว่าเสียงมันเป็นยังไง
ซีนส่วนใหญ่ถ่ายกลางคืนสิแสดงว่าถ่ายไม่มี
กลางคืนครับ กลางคืนเลย
เจอประสบการณ์อะไรแปลกๆบ้างไหมในกองกับซีนหนังผี
ตัวผมเองจริงๆไม่ได้เจอประสบการณ์แบบ แปลกๆเลยนะแต่ก็จะมีน้องคนหนึ่งน้องที่เล่นเป็นแย้มที่ตัวที่โดนผีเข้าอ่ะ เขาบอกว่าเขาฝันถึง ผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดดำมาหาเขาอะไรเงี้ยครับตัวผมเป็นคนไม่กลัวผีเลย ไม่กลัวเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรเงี้ยครับจากเด็กๆเรากลัวนะแต่พอเรากล่อมตัวเองว่ามันไม่มีหรอกไม่มีหรอกอะไรเงี้ยเราก็เริ่มไม่กลัวเราก็ไม่ไปดูหนังผีเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราก็เลยไม่ได้กลัวมันเราไม่ได้จินตนาการต่อ
หนังเรื่องนี้มันจะ พาคนดูไปเจอกับอะไรบ้างอ่ะคือ
โห ถ้าจะบอกเป็นหนังผีเพียวๆเลยก็ไม่ได้ครับ แต่มันมีผี มันมีความหลอนหลอนแบบหลอนขั้นสุดเลยอาจจะนอนไม่หลับกันแน่นอน แต่มันก็มี part ของครอบครัวความอบอุ่นของครอบครัวที่ ทะเลาะกันแต่สุดท้ายต้องมาดีกันเพราะว่าเพื่อจะแก้ปัญหาให้กับน้องคนหนึ่งที่โดนผีเข้าอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยเป็นแกนที่ทำให้ครอบครัวกลับมารักกัน ก็ได้เห็นความอบอุ่นของครอบครัวนะการเคลียร์ใจแบบ แมนๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมสนุกสนานครับถึงจะเป็นหนังผีก็เถอะแต่ว่าทุกคนสนุกสนานทั้งทีมงานมันเยอะอยู่แล้วเนาะมันมีแต่ความเครียดอะไรเงี้ยมันก็ทำงานออกมาไม่ได้ดี มันก็จะเน้นความสนุกแต่ว่าเราก็ไปเต็มที่กับในหน้าฉากจริงๆอะไรเงี้ยทุกคนก็ เต็มที่กับเรื่องนี้ครับ
เป็นไงบ้างฮะทำงานกับพี่แบร์เขาเป็นคนที่แบบว่า ยิบเรื่องบทเรื่องอะไรเขา
ใช่ใช่ใช่ผมแอบดูครับเขาก็มานั่งเขียนตลอดเวลาว่าตรงนี้เล่น
โน้ต
แบบนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเขาก็ไปถามผู้กำกับอะไรเงี้ยว่าประมาณนี้ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งพอเราทำจริงๆอ่ะไอ้ที่เขียนมาคือเขาเล่นแล้ว และเขาก็เติมของเขาเข้าไปอีกในระหว่างซีนจริงๆอ่ะคือแบบเขาคิดหน้างานว่า ตรงเนี้ย เพิ่มตรงนี้อะไรเงี้ยเหมือนเขาเล่นไปโดย อัตโนมัติของเขาอ่ะเขาโหเก่งมาก
ได้วิชาอะไรจากเขามาบ้าง จากการทำร่วมกับเขา
ทั้งการทำการบ้านเราก็แอบส่องแล้วว่าเขาก็ตรงนี้ทำตรงนี้เพื่อตรงนี้นะ ไม่รู้ก็ถามอะไรอย่างเงี้ย หรือความชิลของเขา ซึ่งไอความชิลตรงเนี้ยมันเหมือนมันจะง่ายนะแต่ไอความชิลอ่ะ มันยากมากๆในการแสดง เพราะว่าเล่นยังไงให้ออกมาธรรมชาติที่สุดก็คือตัวผมเองอ่ะตอนที่เข้ามา เรารู้สึกว่า อยู่หลังกล้องมันชิลจังเลยอ่ะแต่พอไปหน้ากล้องแล้วแบบ แค่หายใจมันก็ไม่ถูกจังหวะแล้วอ่ะคือไอ้ตรงเนี้ยผมก็ไป ดูดวิชามาบ้างคือเขาก็ปล่อย relax เลยใส่เต็มที่เลยผิดช่างมัน มันจะไม่ได้เชิงดราม่าเยอะครับมันจะเป็นโกรธแบบ กึ่งกึ่งโกรธไม่อยากคุยด้วยแต่ก็ไม่ได้งอนแล้วก็มีแซะๆอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆไม่ถึงดราม่าใช่ครับ
อ่า ไม่ถึงขั้นแบบ ไม่ถึงดราม่าแบบขั้นแบบ deep หนักๆสุดๆไม่มี แต่ว่าหลอน
ไม่ deep ครับ
deep หนักๆมีไหม
หลอน deep หนักแน่นอนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับหลอนมากๆเลย ผมดู teaser เองอ่ะ ขนลุกเลยอ่ะคือแบบแค่เสียงมาเสียงธี่หยดอันนั้นคือยังไม่ได้ตัวเต็มด้วยนะเหมือนจะมี ปรับแก้อะไรอีกคือแบบหืม โอ้ยแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> อะไรเงี้ย
มีซีนไหนที่เล่นไปกูหลอนไปบ้างไหมกลัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ซีน โอ้โหหลายซีนมีทั้งกอไผ่กอไผ่มันจะเป็นซีนที่ มีเครื่องในอยู่ในนั้น ซึ่งไอ้เครื่องในเนี้ยมันเป็นเครื่องในจริง ๆ คือใช้เครื่องในจริง ๆ มา แล้วมันมีทั้งแมงวันมีทั้งเหม็นมีแบบ โอ้มันน่าขยะแขยงไปตั้งแต่ตอนเล่นแล้ว หรือกระทั่ง ซีนที่มีผีเขาแต่งหน้า makeup จริงๆ เราไม่ได้ใช้เป็น CG หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเห็นกับตาตรงนั้นน่ะ
เออมันเพิ่มบรรยากาศ
ตอนประมาณตี 1อะในป่า คือมันก็หลอนของมันอยู่แล้วอะครับ ใช่
เพิ่มบรรยากาศไปอีก
ใช่โหน่ากลัว แสงมันโผล่ไปมันส่องหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย น่ากลัวน่ากลัวครับ
แสดงว่าหนังเรื่องนี้มีครบทุกรสทั้งเรื่องน่ากลัวเรื่องดราม่าเรื่องครอบครัวเรื่อง
มีครบแน่นอน ใช่ครับ
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยครับสำหรับหนังเรื่องนี้
ครับผม ฝากภาพยนตร์เรื่องธี่หยดด้วยนะครับ เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ เข้าระบบ IMAX ครับผม แล้วก็วันที่ 26 ตุลาคมนี้ครับ ในโรงภาพยนตร์ครับ แล้วก็ฝากผลงานอื่นด้วยนะ <laughs> ผมขอแอบฝากผลงานอื่นด้วยนะครับ เป็น ขวัญฤทัยในดวงใจเทวพรหมนะครับ แล้วก็มี น่านฟ้าชลาลัย มียายปลาไหลกับนายไฮโซครับ แล้วก็มีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ยังอุบไว้ก่อน ครับผม